ลูกผสม
นี่โอ้ลูกสุดแรกของเขาตัวเห็นบ่
อืมพูดแรกนี่เจ้าใบครับ
นี่ใบบิ๊กใบเพิ่นนะบัดเตีย
นี่ผมบิ๊กผมบิ๊กเป็นนกเสียงใหญ่เจ้าใบเป็นนกเสียงน้อยได้ไหม <laughs> คอกเดียวกันนะครับออกมาคอกเดียวกัน
บิ๊กใบ
บิ๊กใบ
บ่ปล่อยเอาไว้ถ้าฟังเสียงครับ
ครับ
บิ๊กกับใบ จานขอแบ่งกับบ่แบ่ง
มัน มีลูกผสมตัวนี้ครับ
มีอยู่สองตัวแล้วเราก็เฮ็ดบ่ได้เลย
มีสองตัวลูกผสมที่ได้จะได้เอาไว้ครับ
บิ๊กใบ นี่เด้
เออนี่เจ้าบิ๊กครับนี่
นี่ครับ บิ๊กใบ โอ้เสียงป่ามานี่กินคน
เจ้าบิ๊กนี่มันบ่ตันเนี่ยครับเป็น
ดัง หึม
บิวเพียง ยิบกุกแต่ว่าเจ้าไว้นี่ตันรับประกันตัน
อันนี้อะครูเนาะน้องกับอ้ายเนาะนี่เนาะพี่กับน้อง
เออ บ่เป็นน้องกับว่าเป็นคู่กันข้อกัน เป็นคู่กันออกพร้อมกัน
เอาพร้อมกัน
เป็นตัวผู้ทั้งคู่ครับ
บิ๊ก บิ๊กใบ บิ๊กว่าตัน
ปีกบ่ตัน
ใบตัน
ใบตัน
นี่ครับมีท่านมีลูกผสมที่เหลือปลาเบิดปลาทั้งนี้ครับ
ปลา
ปลาเฮานี่แหละนี่ อยู่คนก็มีอีกโซนหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ทั้งคุณเป็นนกไม้นก ขาดไม้นกสองเดือนสามเดือนด้วยกันครับ
ไปไปเบิ้งดูมาครับ
อันนี้ก็กำลังเจ็ดครับนี่
นี่จับคู่มาร้องเห็ดเบิ้งนี่
นี่ลอง
บัดสิได้พาเบิ้งนี่เอา
เอาเมียเก็ดแก้วใส่
เมียจิตแก้วใส่กับหยังก็
สองกุกเสียงไงครับแล้วก็ นก เพาะตัวเถิกนี่เป็นนกป่า
นี่ละกงนี่ละเคยมี
สองกุกหอยครับ ยึดสาม
ครับแม่นบ่
เออพอมันสามกุกเนี่ยสองกุกเนี่ยเออเป็นเป็นนกสองกุกหอยที่เขาเอิ้นสองกุก
สามหอยติ สองหอยติ
สามกุกหอยครับสามกุกว่าเต็ม
สามหอยติล่ะสามกูเต็ม นี่เด้
ตัวนี้เป็นนกบางเมืองครับนกอันเสียงน้อย
ครับผม
บัวเตี้ยมเสียงสัวร้ายครับตัวนี้ยังว่าท่านขึ้นจักเทียนี่ใกล้เลยปล่อยแล้วบุ
โดนแล้วติใกล้เราเลยติ
ใกล้แล้วปล่อยแล้วครับนี่
บ่แม่นไก่เปลี่ยนเด้ไก่ปล่อยเลยติ
ยังว่านิ่งครับนิ่งยังว่าท่านขึ้นจักเทียมันเป็นไงบ่
บ่แม่นไก่ไก่เปลี่ยนเลยติไก่ปล่อยติ
ใกล้ปล่อยนี่นกไม้ครับนี่
เนี่ยอันนี้สวนเก็บของเพิ่นเอานี่
อันนี้ได้มากันกับบักคูความครับไม่มาแต่
ป้าเดียวกันติ
ลาสาร อืมเป็นนกสองกุกเต็มครับแดงงามเออ
โอ้ที่ไปล่ากับอาจารย์เทพต้นนั้นบ่นี่
เอามาเด่นเด้อครับนี่เอามาเพราะเพราะอาทิตย์เด่นขันเลย
โอ้ที่ว่ามื้อนั้นติ
เอออย่างนี้ขันเต็มเต็มเสียงแล้วนิ่งคักบ่ครับนี่นกสามเดือน
นี่ครับผมนกลาสานโอ้ตัวงามนี่ดีว่ะ
<laughs> งามครับแดงจึ้งครึ่งครับ
ตัวสั่นเนาะ
เฉลยบักหงไฟหงว่ามือไป ตัวพร้อมกันกับอาจารย์ตุ้ยนั่น
เตี้ย โอ้ที่ว่าไปสามคนมื้อนั้นเตี้ย
เออนั่นน่ะมือไปล่าบักสามกุกนั่นนี่บักสามกุกเพิ่น
นี่เตี้ย
แต่ตัวว่าสามกุกเฉลยนั่น
นี่เตี้ย
นั่นนะครับเป็นตัวยุโกงกลาง
โอ้ดีเด้อลูกนี่เด้อลูกนี่ครับ
บ่พ่อนี่นี่ตัวยุโกงกลางนี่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 
เฮ็ดอะไร โอ้นี่
เออปีกขาวด้วย เนี่ยครับ
อืมสุดยอดแล้ว
ตัวนี้ปากขวาวะครู เสียงไงครับ
ขอหน่อยๆจี
ปากเงาเลยครับ
โอ้ขอต้น
ปากเงาปากเงาปากขวา
ปากขอ นะ
เสียงไงครับตัวนี้ไงเสียงงาน กุกเดียว
โอ้ยปากขออีกต้นไหม
เออปากขวานะครับ
เห็นไหมครับพี่น้องนกปากขอดินี่เอาเอาไว้
มันที่ขวาเลยครับมันปากของปาก
เมียนเอาไว้คนแม่อาจารย์ เชื่อไหมนี่ก็เลยเนาะ โอ้งามเว้ยตัวนี้ไหมปากขอพร้อมตัวนี้ไหม
เสียงไงครับเสียงเสียงเบียดได้เลยตัวนี้
ปล่อยวะนี่
ยังยัง
ขีดราคาไปไปแล้วนี่นกอื่นหลายขีดราคาไปไป
ตัวนี้หัวที่เตียนกว่าเลยครับนี่บักโกงขาวนี่
ใช่นี่บ่
เบื้องนั่นนั่นเออนั่น
โอ้นั่นเหรอหัวยัง
ขันเด้าเรียนเด้าครับมัน
ปากยังแตกอยู่
เป็นนกขาล้มตัวหนึ่งตัวที่ว่า บัก ขุนสร้างกันเอาครับนี่อยู่ในคลิป
โอ้ หนูจะนกงานมันก็จานเนาะไหม
ขอนแดงครับผมไปเฝ้าเอาตัวนี้
นี่เลยครับวันนี้เด้
นี่คันมากน้อย น้อยคักน้อยแน่นี่ <laughs> ตัวนี้เสียงน้อยน้อยอีดีครับนี่เสียงน้อยน้อย
เสียงน้อยหรือตัวน้อย นกไม้เตี้ยจานนี่
เออมันก็นกไม้ครับ
ขันธนาเต็มไปซื้อบ่
อืม ตัวนี้เป็นนกเฝ้าบ้านคนผู้ใดมักนกเฝ้าบ้านเอาไปฝึกแล้วมีเฉลยสองตัวถ้าเรียนบ่ถือใจไปเลยแต่ว่าผมมักเสียงมันม่วน เป็นนกลอยอ้างแล้วก็ หนึ่งกูหอยเทียก็ขันสองเทียก็ขันหนึ่งครับนี่เสียงมวนๆเสียงกลางๆหวงๆอืมเป็นนกเฝ้าบ้านได้ครับขันมวน
นี่ บ่เชิงว่าต่อว่าติเอาไปฟังเรียนได้อยู่เนาะมีอาจารย์โทรมาถามตัวล่ะมีนกเฝ้าบ้านฟังเสียงบ่คือบ่บอกเพิ่นซั่นน่ะมื้อนั้น
นี่แหละ ปล่อยตัวละพันครับนี่เอาไปเลย
จุลพันธ์ติอาจารย์เอ้า
เอาพันเดียวตัวนี้นะครับเฉพาะ
บอกเผื่อพี่น้องเพิ่นดู
เฉพาะตัวนี้เลย
ศูนย์เก้าว่าศูนย์ศูนย์แปดเก้าดิ
ศูนย์ศูนย์เก้าแปด
เออศูนย์เก้าแปด
สองเจ็ดศูนย์สามสามห้าเจ็ดเนาะครับเนาะ
สามสามห้าเจ็ดครับผมเฉพาะตัวนี้ที่ที่ว่าของหั่น
แม่นครับเฉพาะตัวนี้
อนุภาวานพันหนึ่ง
เออนงเผาว่านพันหนึ่ง
โบรำทรง
บรวมทรงครับ
เอาครับจัดไปต่ออาจารย์ท่านไหนมักมีเวลาต่อคือกัน
นี่นกแม่กำลังเห็ดอีกตัวหนึ่งครับแม่เป็น
ตัวเมียเนี่ย
เออสามกุกหอยคือกันครับตัวนี้
สามกุกหอยตีใส่ตัวไหนสามกุกเต็ม
นี่ครับอยู่ข้างหลังนี่
ตีอันนี้สามกุกหอยเห็นบ่
เออเป็นตัวแม่ครับตัวนี้
นกปลาว่าอาจารย์
ป้าร้อยครับ
ปลาลอยผสม
นี่นะอันมาไปเอามาแต่ <laughs> เอออันเขาไปเอาตัวนั้นได้เขตซึ่ง
อ๋อพุ่นมากลับมาที่ขอนแก่น
เจ้าเอาไปขอนแก่นแล้วก็ส่งกลับมานี่
นี่ กลับมาไข่สามหน่วยสี่หน่วยเดี๋ยวบู้ขี่ไหม
ไอ้ซีหน่วยได้ส่งกลับมานี่นะอันมาตะเกียบ
ขี่ก้อนใหญ่ดีขนาดนี้
จอดมานอนนั่น
จอดมาอ๋อนี่ครับ
นอนตีนคุ้มผาแม่นเบิด
ผลสุดท้ายมาใครทราบเนี่ย
ใครใครซ้ำนี่บักยิบมันครับนี่
นี่หยิบมันครับผม
ว่าผมมาจดใส่ลูกผสม
ว่าสิลองเบิ่งเนาะนี่บันเสียงอะไรก็อาจารย์
อืม เป็นเสียงกลางๆบ่บ่ถึงกับใหญ่ครับ
กลาง
อืมเป็นนกขาลม
กลางคาลมเนาะคาลมจัดเลยเนาะ
ตัวนึง ขาลมจัดกับ ขัดหนุน
ครบเนาะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นเป็นหยังคือออกบ่หิว หิวเงี้ย โอ้ยมันตายเงี้ย
เพื่อนนั่น <laughs> อาจารย์ท่านเอาไปขาดแง่ไว้สามมือคุณครับ
เอาไปใส่ครัวถ้าว่านั่น
โอ้ยคันพ่อเขาไปเบิ้งอีกมือเดียวไป
เมียจ่ามันโทรมาอยู่เมื่อคืนนี่บอกอยู่ขายท่อมทุนไทยเอา เอาไปเลยเลย สิบแปดร้อยพอไปว่าอาจารย์
นี่นกไม้ครับเด่นแล้วนี่ พร้อมกันนะครับนี่นกสองเหรียญนี่ นี่ เป็นนก สองกุกหอยคือกัน
นี่ครับ
เออกุกหอย
เสียงเสียงกลางจีอาจารย์
เสียงกลางขึ้นใหญ่ครับตัวนี้ม้วนขันม้วนเด่นแล้วครับนี่ขันแล้วนี่
เสียงกลาง กีดีดหน่อยกีดีดหน่อยโหลดลองลอง ขันดีขนาดนี้ลูกว่าอาจารย์เนาะ
ตัวนี้ อันนี้ลูกป้อนครับมีตัวเดียวแห้งแค่ก็ยังลูกป้อน
<laughs> เจ้ากีดีดหน่อย <laughs> ดีดอดีดต้องปันกีดีด
นี่ลูกกัน พ่ออนาตานาตะพงออกมาครับ
นี่ครับ
ได้ตัวเดียวนี่พอรอ
<coughs> พอจากใครผลงานหรือมูฟี่ ได้ตัวเดียว
เอาไม้ไม่แค่ไหนดินตามโกงวันที่ตาย <laughs> อายุนี่วันที่แค่กันกำลังหัดขันครับนกสี่เหลี่ยม
จ้อยหน่อย ขันดีเลยเนาะ
อืมกำลังหัดขัน
กำลังสีเดือน
นกสายคารมครับขัดอ้างหนุ่มบ้าง
เมียดิวเฟืองหุ่นต้น
แม่ดิวเฟียง
เอามาใส่กันฟังนี่เด้โอ้ยนกจะมาหลายแท้อาจารย์เนาะ ว่าธรรมดาตัวนี้ อันนี้ยังกว่านี่
ตัวนี้เป็นนกอัน ผมคัดมาไว้ครับนี่ ตัวนี้
ตัวน่ะ
นกคัด นกไปต่อได้อยู่อาดเผาว่าตัวนี้
นี่ติ
อืม นกไม้ครับนกไม้ตัวนี้ก็สองเหรียญ
นี่ติ อยู่นี่สวนนกไม้ติ
เมียน นี่ครับอันนี้ก็สองเหรียญ
นกไม้ทั้งนั้นเรียนมาอยู่นี่เนาะ
อันนี้ไปต่ออยู่ไอ้มัสยิดครับตัวนี้หรือว่าที่อยู่ในคลิปมันมาอ้างตลอดครับนี่ยังว่าท่านกูอยู่อืม
นี่ติ
นี่แหละ
ยังท่านละขึ้นอยู่บ่
บ่ว่าท่านขันได้
โอ้นี่ขัดทีเด็ดตัวนี้
ขันแล้วแต่ว่ายังว่าท่านกูกับ
โซนนี่ขัดทีเด็ดครับหมกทรัพย์
ตัวนี้เป็นไก่นกอันป้าร้อยหมกซับปีกขาวสอง
ปีกขาวสองข้างเลยไหม
สองข้างเสียง
สองข้างคูนี่เนาะ
เป็นนกสองกุกเต็มนะครับ
สองกุกดีอาจารย์
สองกุกเต็ม
เสียงอะไรนี่
เสียงยังไงเสียงย้อนย้อนเสียงยันยัน เสียงบ่ค่อยมวนหรอก
ว่าหันว่าหันขึ้นนี่จัดซื้อบ่
บ่
นกไม้อยู่นอนบ่
ตัวนี้สามกุกเต็มครับ
นี่ครับทีเด็ดสามกุกเตรียม
ว่าจะไปเปลี่ยนอยู่ตันบุญนะ
<laughs> นี่ครับสาม นี่ที่อาจารย์ท่านได้ทำหานะครับเดี๋ยวตัวเดียวนะสาร
เสียงเสียงน้อยๆห้องๆครับ
สามกุก
ดิ้นครับ
ยินกระสร้าง นกมงคล <laughs> ถึงน้อยก็คุณ ทุกตัวดินทุกตัวนกแม่นบ่ นกทุกตัวดินทุกตัวเรื่องไปเรื่องมามือแย่ขันใส่เฮาเนาะ
ครับตัวที่ขายพันธุ์
เอาเบิ่งตัวตนครับ
นิ่งเขาเรียกครับนี่ว่ามันมานั่นเด้ อืม
อืมเตรียมเครื่องเลยพุ่นเปียกเปลือกขาเครือ
หรือแม่นขนเพิ่นล้นหรือบ่มันเพิ่นบ่
เตรียมบ่จัดน่ะ
งามครับตัวนี้
โอ้งามอีหลี
งามงามคันหนึ่งครับเอาไว้ไปเฝ้าบ้าน ขันมวน
โทรมาหาอาจารย์โนเลยแล้วครับหนึ่งพันบาท
ยังไม่ได้อัดคลิปไปเลยครับ
เสียงบ่มี
ผู้ใดมักนกเสียงกลางกลางกลางสัก
จิบเสียง โทรมาเลยครับโทรมาเบ้าคอวิโอคอเบ้ากันโลด กับเพื่อน เฟซเพื่อนก็ยังก็ อนุสรณ์เจ้าสายซื้อเฟซเพื่อนเพจนั่นเด้
เปลี่ยนคน
คนนกไก่
อืม
คนนกไก่ง่ายเลยเรา
ถ้าพ่อคอยเข้าไปในเพจหรอกครับ
บ่ค่อยเขาไม่เห็นเห็นแต่งาน เอาครับผม
นี่เจ้าตุ่มตามครับ มันมาลูกนกแปดเดือนครับที่ว่าได้ ควันเดียวสองตัวขึ้นเท่าเรียก
วานนี่ก้อนนี่
ครับ
เอาก็ว่าเฉียวนกขึ้นซ่องตัวไว้จังล่ะเอาบอกนั่นไปยังหน่อยอาจารย์ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับผม ไม่ได้ห้างหายไปไหนแล้วครับผมไม่ค่อยมีเวลานะครับฝนตกก็อยู่เขาครับ
ฝนตกเปิดเดียนครับวันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปต้อนก
ฝนตก ขอบคุณในหลายที่อาจารย์ที่เขามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ